โอเค อยู่กันใน Muse Dash เอ้ย ไม่ใช่ Slay the Spire พร้อมกับ mod อีกมากมายให้คุณเล่นนะครับ เอ้ย ก็ที่เห็นกันอยู่นี่ก็คือเกม Slay the Spire นะครับ แต่ว่าหน้าจอโหลดเป็นของ Muse Dash เพราะว่าเราลง mod Muse Dash นะครับ เป็นเกมอมตะนะครับที่เกมเก่าแล้วแต่ไม่เคยตายเพราะ mod มากมายจริงๆนะครับ ส่วน mod ที่ผมลงก็มี ไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ มากมายนะครับ เดี๋ยวลองรีวิวคร่าวๆ ก็อย่างแรกก็คือ mod Muse Dash หน้าจอโหลดนี่นั่น ก็ แล้ววงการ mod เขาก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ mod ที่เขาสร้างมา อ่า นี้เราจะมากับน้องเอสทีเซียจากเกม Arknights นะครับ แล้วก็ น้องเฉินจากเกม Arknights เช่นกัน ด็อกต้าที่มันติดมากับน้อง อ่า mod น้องเฉินนะครับ ซึ่ง เอาออกเถอะขอร้องละไม่อยากเล่น แล้วก็น้อง Goldendlow นะครับ จากเกม Arknights มี skin ให้ด้วยนี่ skin นี่นี่นี่ แล้วก็
皆の行動に気を配って。
น้อง Kaltsit นะครับ จาก Arknights เหมือนกัน เกมนี้ mod เกมเป็น ส่วนมากเป็น mod จีนนะครับ มาจากเกมจีนเนาะ น้อง Marisa จากโตโฮนะ อันนี้ก็เป็น Remilia จากโตโฮเช่นกัน อันนี้เป็น <laughs> mod The Bug Knight จาก เกมชื่ออะไรนะ Hollow Knight ใช่ เกมชื่อ Hollow Knight แล้วก็อันนี้เป็น mod ฝรั่งเขาบอกว่าสนุกนะ แต่ว่าภาพมันไม่ได้ ไม่ได้น่ารักเฉยๆ แต่ว่าเขาบอกว่า mod นี้สนุกนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้มาเล่นนะ ถ้ามีคนอยากให้เล่นนะ และเป็นน้อง W จาก Arknights เหมือนกัน โอเค เรากลับไปที่เนื้อหาวันนี้เราจะเล่นน้อง Astesia แล้วก็ skin มี skin อะไรบ้าง skin นี้ใส่หมวก skin นี้ วิกระโปรงพริ้วเลย เดี๋ยวอาจจะเล่น skin นี้นะ แล้วก็อันนี้น้องดูหนักๆนะน้องแบกของเยอะ นี่ default โอเค ไป skill singer กันครับ skill นักร้องนะ พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม ออกเดินทางแล้วนะ พร้อมไม่พร้อมไม่รู้นะครับ ออกเดินทางซะแล้วละสิ เจอกับปาวาน ปาวานให้เลือกกะแปลสภาพการ์ดหนึ่งใบ หรือว่า ได้รับเครื่องประดับ หนึ่งชิ้นแบบสุ่ม อืมเอาเอานี่ละกันไอ้ที่มันติดคำสาปสองอันนี้มันจะมีอักษรสีแดงนะครับ ไม่เอานะ ได้อะไรมาดูสิ เมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับสามหนาม หนามก็คือเมื่อถูกโจมตีจะจะสะท้อนกลับ โอเค รู้เรื่อง ก็คือจะสะท้อนกลับไปสามเมื่อถูกโจมตี ต่อดิเพื่อน แล้วผมผมกด ผิดผมไม่ได้ดูแมปแล้วผมไปเลยไง ไม่นะ ไม่นะ เอาไม่เป็นไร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 โอเคโอเค โอเคเขาตีมาสิบสี่แล้วเราอาจจะต้องบล็อก สองทีสามทีโอเคบล็อกให้หมดไปเลย อุ้ยบล็อกเฉยๆก็จะตายกันแล้วเนี่ยแค่บล็อกเฉยๆนะเนี่ย ตีหนึ่งที อุ้ยมีโล่ด้วย ผมต้องบล็อก บล็อกสองทีอาร์อาร์ ว่าเขาตีแล้วเขาโดนโดนเองนะ ตีตัวหลังเจ็ดมันจะตายเลยปะ ตายเลยนะแล้วก็ตีตัวหน้าอีกเจ็ดโอเค อะไรอ่ะเป็นขวดยาเหล็กกล้าได้รับสี่เกราะโลหะ โอเคเพิ่มการ์ดหนึ่งใบเข้ากอง ทำ damage แปดแล้วก็ สกิลตึมสกิลตึมคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แต่ทำ damage แปดน่าสนใจ อ่ะผมเอา damage แปดแล้วกันผมว่ามันดูแรงดีเมื่อกี้เราควรจะเลือกสายไหนโอ้โหเราต้องไปสายนี้นะเราไปทางทางซ้ายนะแต่ทางขวาก็ได้อยู่ครับเดี๋ยวเราไปเจอ อ่าเจอบอสสองตัวเท่ากันโอเคไม่เป็นไรไปทางไปทางขวาแล้วกันนะ อันนี้ผมลง mod ลง mod แผนที่นะเราจะเห็นผมทำให้ ที่สำคัญสำคัญสีมันเด่นๆนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ไปไปไป เขาตีมาสิบสอง สิบสองสิบสองต้องบล็อกสามทีหรือเปล่า เนี่ยเราบล็อกเฉยๆเราก็สบายแล้วเพราะเราได้สมบัติดีนะ เล่นไม่ค่อยเป็นนะเกมนี้แต่ว่า พอเล่นได้นะมันก็เพลินๆนะครับ บล็อกห้าก็พอหรือว่าจะตีให้มันตายไปเลยตีให้มันตายไปเลย อืมแล้วก็ทำ damage เก้า อืม ทำ damage อีกฝ่ายทำ damage เรามาสิบนะ เลือกของสิบแปดเราไม่สามารถจบ turn นี้ได้เดี๋ยวเราบล็อก ให้มันถึง เก้าแล้วก็ตีสวนไป โอเคจบ turn นะ ตีให้มันถึงเก้าถึงดิตีสองทีถึงละ จบนะ เพิ่มการ์ดหนึ่งใบเข้ากอง ทำ damage สองใส่ศัตรูทุกตัวสองครั้งอันนี้ Scary สิบไม่อยากใช้ไม่อยากได้ซาเลยนะข้าม ตีตีตีสามที โอ้มันเป็นตัวเอ้ยมันเป็น monster จาก Arknights ด้วยนะจาก mod ที่ลงไป อืมเราต้องเราไม่มีโล่เลยเรามีแต่การโจมตี แล้วก็ตี ตัวไหนตั้งจะตายง่ายสุดตัวหน้าแล้วกันนะ แล้วก็ตีตัวหน้าอีกทีนึงอืมโอเค ยอม damage เข้าหนึ่งนะ อืมเมมเมมเมม การจ่ายรับนะ บล็อกหนึ่งนะเอ้ยเราตีสองทีให้ตัวนั้นตายเลยก็ได้ มันได้แค่แปดเองอะไม่ถึงใช่ป่ะก็บล็อกหนึ่งโอเค แล้วก็ตีสองทีนะ จบจ้า เอ้ยมันตี ตีเรามันตายเองโดนสะท้อนตลกว่ะ ตีหกหกสองสิบสองตายนะ เรียบร้อย เกมบวกเลขแล้วไปน้ำยาเสี่ยงโชค ทิ้งการ์ดหนึ่งใบก็ได้แล้วก็โจทย์ตามจำนวนนั้น โอเค เพิ่มการ์ดหนึ่งใบเข้ากองการ์ด นี่ทำ damage ห้าใส่ศัตรูทั้งหมด Destroy all enemy ถ้าเลือดต่ำกว่าสิบห้า ก็ดีนะเนี่ย ได้รับสอง strength ทำ damage ห้าใส่ทุกตัว อืม ถ้าเลือดต่ำกว่าสิบห้าจะตายเลยใช่ไหม เอา เอามา แต่เวลาเจอบอสไปนี้มันจะขยะเลยนะ มันจะไม่ได้ใช้ มันจะคาเน่าอยู่คามือผมไม่เอาแล้วกัน เงื่อนไขมันเยอะ เรายังมีเงินร้อยห้าสิบ เจ็ดก็ ก็พอได้ เอามาดูสิ โอ้โห มีการ์ดไปไหนน่าสนใจไหม สร้างความเสียหายแปดใส่ศัตรูทั้งหมดแล้วก็สลายไป สลายคือ ให้ผมอยากได้อะผมรู้สึกว่ามันดู ดูเก่งอะเนี่ย สร้างความเสียหายแปด เอาดิ เออ เงินเหลืออยู่หกสิบสองทำอะไรไม่ได้แล้ว โอเค เราจะไปอะไรเอ่ยหรือเราจะไปเจอ monster ดี ไปอะไรเอ่ยแล้วกันชอบเสียงนะครับ ก็คือถ้าได้รับเจ็ดสิบห้าทองจะเสียเลือดสิบเอ็ดนะ ก็ได้ไม่เป็นไร เสียเลือดได้ แล้วก็เข้ากองไฟ ตีบวกดิครับ อันนี้สร้าง damage แปด เยอะสุดในในของเราเนาะ อันนี้ก็ดีอ่ะ ผมผมผมชอบอ่ะ ผม ผมอัพอันนี้ดีกว่า ถ้าอัพนี้เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด อัพนี้สิบสอง เอานี้ดิ เออ ตีบวกไปเลย ตีบอส เอามาถึงก็เจอเลยเหรอ ก็ซัดเลยแล้วกัน อืม โคตรแรง โคตรแรง damage เก้านะ บล็อกสองที แล้วก็ตีได้ทีหนึ่ง ตัวไหนจะตาย ตัวแรกน่าจะตาย เร็วสุด ตีตัวแรก โอ้โห โอ้โห มันเอาการ์ดยัดใส่มือเรานะ ทำ damage เจ็ด อันนี้คือบล็อกห้า บล็อกหก ก็บล็อกได้แค่หกอะผมก็ ใช้นะ แล้วก็บล็อกอีกห้าก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด มันตีมาสิบแปดอะ ผมสี่ตีมันสวนดีกว่าปะ โอ้แต่บล็อกมันก็สู้ไม่ได้อะ อืม ยังไงดี เพิ่มบล็อกอีกห้ากับตีไปเลยเจ็ด ตีไปเลยเจ็ดดีกว่า คนจริงตีบ้านนะ นี่คนจริงตีเลย โดนซัด อื้อหือ เม้ม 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 อื้อหือ อื้อหือ เจ็บนะครับ เจ็บ Damage เก้า ใช้ก่อนสลายใช้ได้ปะใช้ไม่ได้หรือเปล่า ก็บล็อกสองทีแล้วก็ตีทีหนึ่ง ตีใบแรกกันแหละ อืมโอเคจบ อืม เมม โอ้โหเต็มไม้เต็มมือ เยอะไรเบอร์นั้นอ่ะพี่ เราต้องตีอ่ะอืม ตีจบ turn เราต้องเข้าเลือดด้วยอือหืออือหือเมม ตีตัวนี้ให้ตายไปเลยนะแปดตายตาย ซัดอีกทีหนึ่งซัดอีกทีหนึ่ง น่าชนะแล้วนะ ยิงสิบเออ ให้มันรู้ไผ่เป็นไผ่ สมอเรือเมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับสิบเกราะ โอเค น้ำยาแห่งความอ่อนแอ ต้องหมายโจมตีเบาลงเพิ่มการเข้ากอง เลยสร้างความเสียหายเจ็ด นี่ข้อความเสียหายแปด ได้รับสามสเตนฮิวแปด เอาตีแปดดิเอามา ของไฟนะ จะนอนไหมล่ะนอนเหรอนอนดีกว่า หยิบกล่องมา เอากดผิดอ่าเปิดได้อยู่ ดอกไม้แห่งสุขสันต์ ทุกๆสาม turn จะได้รับหนึ่งเม็ดก๋วยจี้ ซึ่งเม็ดก๋วยจี้ทำอะไรได้วะ ไม่บอกกูด้วย อ่ะตีบอสกัน แล้วซัดซัดก่อนเลยจ้า ซัดก่อนเลยเพิ่มบล็อกห้าแล้วก็ซัดอีกทีหนึ่งจ้า อืม เมม ตีเก้านะ อันนี้มันคืออะไรวะบนหัวเนี่ยบนหัวมันคืออะไรวะ ศัตรูคิดจะป้องกันและใช้ผลพิเศษ เขาคิดจะป้องกันคือมันป้องกันหรือยังวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย ตีเก้าไปเลยไหม ผมต้องทำอะไรผมต้องทำยังไงตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว ว่าผมตีตัวเล็กตัวน้อยก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เพิ่มโล่ โอเค เดี๋ยวต้องใช้อันนี้บ้างนะครับใช้ขวดยาบ้างนะ ได้รับสี่เกราะ ประตูอ่อนแอลง เดี๋ยวตีทีนึงตีตัวเล็กตัวน้อยให้ตายก่อนอืม แล้วก็ ยิง แล้วก็เหลือ โอเค ไอตัวนี้เป็น monster จากเกม Hollow Knight เนอะ damage ห้า เราเพิ่มเกาะไหม นี่ เพิ่มเกาะ อะไรคืออะไรคืออะไรคือเพิ่มเกาะนะ เพิ่มเกาะสี่หน่วย ดื่ม น่าอะไรเกาะสี่หน่วย ก็ซัดเลย ซัดเลย ตัวนี้แรงกว่า อืม ตีให้มันรู้ให้มันหลาบให้มันจำนะ เออ มาซัดเราคืนว่ะ แล้วยังไง ยังไงทีนี้ มันตีไปสิบสี่อ่ะ เราบล็อกไปก็บล็อกสิบ แล้วก็เดี๋ยวซัดเลย ฮะ เมื่อกี้ยิงแล้วเหรอ ถ้าเราบล็อกก็จะเป็น เก้าอ่ะ โอเค ไปอืม เมม เมมรับ เมมรับ ยิงนะ โอ้ ผมต้องบล็อกทีหนึ่งนะ แล้วก็ ยิงเข้าไป แล้วก็ซัดอีกทีหนึ่ง ซัดอีกทีหนึ่ง อืม มัน มันตีกลับมา ผมซัดอย่างเดียวนะ ยิง ยิง ซัด อืม จบนะ บงบอสอะไรไม่เคยกลัวนะ Peel off นะครับ ของ The Bug Knight ตัวเมื่อกี้ป่ะ Strength Starting ตอนเริ่มตาใช่ป่ะ Starting จะ Strike สอง damage โอเค ความทรงจำเร็ว ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในกองทิ้งแล้วนำขึ้นมือ ค่าไล่ศูนย์เงินนี้ อันนี้เอามาทำไม นี่จั่วการ์ดหนึ่งใบ นี่สิบสิบ damage ใส่ random enemy ไม่เอาไม่อยากได้สักใบเลย อืม ข้าม เจอขวดยาจำนวนหนึ่ง แล้วยาเราเต็มแล้ว พรจากโรงตีเหล็ก พัฒนาการ์ดในมือทั้งหมดจนจบการต่อสู้ สร้างความเสียหาย ยี่สิบ หน่วยใส่เป้าหมาย จั่วการ์ดห้าใบ มันดีทุกอันเลยนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ทิ้ง ทิ้งสักอันนะ ต้องทิ้งละ อันนี้ทิ้ง ไม่ใช่ใช้ นี่ข้อหา ยี่สิบ ของดี อันนี้อะไร ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ก็คือเปลี่ยนการ์ดหนึ่งใบเป็นค่าไล่ศูนย์ใช่ไหม อันนี้เป้าหมายอ่อนแอลง สาม turn จั่วการ์ดห้าใบ อืม จั่วการ์ดได้คิดว่าไม่จำเป็น เอา พรจากโรงตีเหล็กมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้วิกออกนะ ทิ้ง อ่า ประมาณนี้ เราจะ ตีก่อนหรือไปเจอร้านค้าก่อน ตีก่อนเนาะ เกมนี้จริงๆมันเป็นภาษา mod มันมีภาษาไทยนะแต่ผมลง mod แล้ว mod ไม่รองรับภาษาไทยนะมันก็เลยเกมก็จะงงหน่อยเดี๋ยวมีภาษาไทยบ้าง ภาษาอังกฤษบ้างนะ ก็จะมึนๆนิดนึงนะ แต่ว่า สนุกอยู่ดีนะ ตีไปเลย รุ่นใหญ่เขาซัดเลยนะ ซัดเลยนะ รุ่นใหญ่ซัดเลย เรียบร้อยแตก อืม ทำสอง damage แล้วก็เพิ่ม weak Scary เจ็ด แล้วก็เพิ่มบล็อกสี่ ไม่เอา ไม่อยากได้สักใบเลย ไม่ได้จะดูเพื่อน ไม่ได้จะดู เออ มาร้านค้ากัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไม่มีการโจมตีในมือจะจั่วการ์ดสองใบ น่าสนใจนะเนี่ย นำ การทักษะหนึ่งใบออก จากกองจั่วสลาย ต่อไปนี้คุณจะได้รับขวดยาเป็นรางวัลจากการต่อสู้ด้วย เมื่อได้ รับมาเพิ่ม เอช พี สูงสุดเป็นเจ็ด เมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับหนึ่งอาคม อาคมจะยกเว้นผลปกติหนึ่งครั้ง ก็คือถ้าซื้อมาก็จะไม่ไม่โดน ผลปกติหนึ่งครั้ง ชอบทองบอกบอกผมทำไม พี่บอกผมทำไม เอาการ์ดหนึ่งใบออก เรามีการ์ดโจมตีเยอะนะ ผมจะเอาการ์ดโจมตีธรรมดาออก โอเค เงินเหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ไม่พอ พอปะเอาเนาะ ไม่อื่นผมไม่อยากได้อะอันนี้บล็อกห้า scary สี่ ก็ดีนะเนี่ย เพิ่มบล็อกห้า ได้ scary scary ด้วย เอาปะ ถ้าเอาเราจะซื้อสมบัติไม่ได้ แต่ผมอยากได้บล็อกห้าเนี่ย ยังไงดี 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 นี่อยากได้ sword dance ด้วย sword sword dance อ่า ซื้อเลย ไม่รู้ เจอบอลหรือไปเจออีเวนต์ เจออีเวนต์แล้วกัน ผมเป็นคนชอบเสี่ยงดวง แล้วมันเสี่ยง <laughs> มอนสี่ตัว อีเวนต์ไหมล่ะมึง ไป ซัดทั้งหมดนะ แล้วก็ เราสามารถตีตีตัวไหนตายได้บ้างอะเดี๋ยวเราตีตัวนี้ให้ตาย แล้วก็เดี๋ยวเราเพิ่มโล่เนาะ ตายแล้วก็เพิ่มโล่รัวๆโอเค จบ มา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตีแปด แปดปี ตีอีกแปดแปดอีกปี ตีเก้าเต้าอีกปีอืมจบนะ มันมาแล้วอ่ะ แล้วมาจริงไงแล้วมันมาจริงไงดูดู เออตายซะ น้ำยาเข้มข้นได้รับขวดยาแบบสุ่มตามจำนวนช่องเก็บขวดยาที่ว่างอยู่ไม่เอานะ เพิ่มการ์ดหนึ่งใบเข้ากองการ์ด สร้างสิบ damage แล้วก็การ์ดก๊อปปี้ของดี อีเวนต์สุ่มไปแล้วแล้วก็สามกองไฟกองไหนก็ได้เหมือนกันหมด เลือดเราโอเคอยู่เราไปตีบวกดีกว่า อันนี้ทำ damage สิบ เป็นสิบเอ็ด เอาดิ แล้วเจอบอสจาก Arknights อะดิ สมศักดิ์ศรีหน่อยสมศักดิ์ศรีนิดนึง เอาซัดก่อนเลยนะครับ damage อีกแปด เพิ่มบล็อก โอเคจบ turn ตีมาแปดเหรอ เราบล็อกทีนึงแล้วเราซัดรัวๆกันเลย ซัด ซัดจบ turn จ้า อันนี้โดนสิบสี่ถูกผนึก ใช้การ์ดได้ไม่เกินสามใบต่อ turn เดี๋ยวบล็อกใบหนึ่งแล้วก็ การ์ดที่เราเพิ่งอัปเกรดมาตึงๆอืม อันนี้สิบสามแรงกว่าอืมเมมเมมเมมใช้ไม่ได้ละโอเค ไม่มีการโจมตีนะเราซัดก่อนซัด ซัดนะ แล้วก็จบ turn ไป ตีมาสิบสองบล็อกสิบแล้วก็ขวด ขวดขวดนะ เขาบอกว่าใช้ขวดข้างบนบ้างใช่ไหมเมื่อกี้ แบบลืมขวดไปแล้วหรือเปล่าใช้บ้างเถอะ มันจำเป็นหรือเปล่าล่ะเอ้ยแล้วทำไมเกมค้างโอเคไม่ค้างละ ดีมายี่สิบบล็อกสองที แล้วก็ยิงทีหนึ่งให้มันเสียวไส้เสียวไส้ตี ตีได้อีกสองตีได้อีกวะ มาจากไหนไม่รู้อะ อืมโอ้สะท้อนเองด้วย ตีนะตีรัวๆ ตีรัวๆตีรัวๆให้การ์ดเหลือโอเค ยิงยิง บล็อกทีนึงแล้ว ตีอีกทีนึง ไม่รู้นะซัดอย่างเดียวซัดอย่างเดียว คนไทยไฟเดียวนะ ตี แล้วก็บล็อกอีกสองที เจอกัน ตีแล้วเลือดลดเองว่ะทำไมเราเลือดลดวะเราโดนจากอะไรเนี่ย ผม ยิงก่อนเลยแล้วกันซัดอีกหนึ่งซัดอีกหนึ่ง เออมันใช้การ์ดได้แค่สามใบต่อ turn นะ ยิง ตีจบ เพิ่มการ์ดหนึ่งใบเข้ากอง deal damage อืมการ์ด cost หนึ่ง หรือน้อยกว่า จะจั่ว deal เจ็ด damage สองครั้งใส่ enemy ทุกตัวแล้วก็ได้สามรับสามเฮ้ยไปดีดีชอบ เราได้สมบัติอะไร เครื่องรางทุกๆสาม turn จะได้รับสอง strength แล้วก็สอง ความชำนาญใช่ไหม อะไรคือลูกพี่ drop เครื่องรางเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชิ้น เมื่อได้รับมาได้ขวดยาหนึ่งขวด อันนี้ดีอันนี้ก็ดีมันจะมีอันบนกับดาวนี่ ถ้าดาวนี้ก็จะได้เครื่องรางอีกหนึ่งอัน ก็ถ้าเป็นระยะยาวก็อันนี้ดีเนาะ ค่ะ และจอดับไปแล้ว มามา ไว้เจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะถ้าใครอยากดูต่อก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ นะถ้าไม่อยากดูกันแล้วเดี๋ยวไปลองตัวอื่นบ้างหรือไม่ก็ เราจะจบเกมนี้กันละเฮ้ยผมกดผิด ผมกดผิดลง spoil spoil ไม่ไม่ออกก่อนออกก่อนเจอกัน เจอกัน คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะคนไม่ดูนะยิ่งคลิปนานคนยิ่งไม่ดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะจะได้ทำต่อให้นะ ไว้เจอกัน คลิปหน้าจ้า